อ้าว สวัสดง สวัสดี สวัสดีดงนะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่แชร์ออกซิเจนเจนหลายคนเป็นต้นหลายครับจ้ะ วันนี้ผู้บ่าวนี่ครับ ผู้บ่าว เปลี่ยนเวอร์ชันเป็นผู้ชายครับเนาะ ผู้ชายแนวแก้กับเธอแล้วจะบอกให้ อาจจะพาเที่ยวป่า โอ้โห ก็จะพาแรลลี่ป่าครับนี่ครับ โอ้ย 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 นี่ครับเนาะ อ้าว โอ้ย นะครับ ไปไหน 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 นี่เขาเรียกว่าทางในดงในป่านะครับเนาะ นี่ครับ จะพาแรลลี่ ขณะนี้ผมขี่ BM ครับผม อ้าว มึน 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 โอเคนะครับ เราจะมาเที่ยวป่าครับ นี่มาชมนกชมไม้ชมป่าครับเนาะ โอ้ย ขณะนี้ผมขี่เฟอร์รารี่นะครับ โอ้ย เป็นไงล่ะ พุ่นแล้ว พุ่นแล้ว มึนซะแล้ว พักกูแดกซะแล้ว โอ้ โอ้โห ว่าผมเป็นลมครับผม แต่มันเป็นลมดีครับผม มันเย็นดีครับ เป็นหลายๆ คนยิ่งชอบครับผม มันได้เย็นดี โอ้ โอ้โห นี่ครับ เราออกมาจาก โอ้ นี่คือแรลลี่ ไม่ใช่แรลลี่ครับ ไม่แรลลี่พะนะ โอเคนะครับ ไปนี่ครับ โอ้ย เขาเรียกว่ามาทอด เรียกว่า <laughs> อิหยังหนอ เขาว่าอิหยังหนอ มายังกระซังพอละ อันนี้ครับเนาะ มาแล้วก็มาเลย นี่ครับเนาะ ไปก็เปิดอาลาดครับผม เฮ้ย เนาะ พักมืนซะละ โอเคนะครับ สำหรับฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอา แนวแก้ตัวใหม่เป็นได้ ทั่วถึงกันละไป ฝากลุงป้าน้าอาเด้อครับเนาะ บอกต่อกันด้วยแนวแก้ตัวใหม่ โอ้ย นอนแนวแก้ แนวแก้ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นจะบอกให้ โอเคนะครับเนาะ สวัสดีพี่อมหำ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 